วันนี้มีค่ายมาชวนกันไปครับกับค่าย PEME camp จากวิศวกรรมไฟฟ้าหลักสูตรนานาชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ค่ายนี้น้องๆจะได้รู้จักกับวิศวะไฟฟ้าอินเตอร์ลาดกระบัง ได้เรียนรู้ว่าวิศวะไฟฟ้าเรียนอะไรกันแน่ เรียนจบแล้วไปทำอะไรได้บ้าง แถมมีกิจกรรมทางวิชาการและสันทนาการรออยู่เพียบ ที่สำคัญมีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะ ค่ายนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 4-5 กุมภาพันธ์ 66 เป็นแบบค้างคืน ณ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/eeinterkmitl สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 มกราคม 66 แล้วมาเจอกันนะครับ